ตอนที่ 13 สอบถามเกี่ยวกับคนมีชื่อเสียง ร้องให้ช่วยเมื่อบาดเจ็บ
At 4:30 p.m.
เวลา 16:30 น.
Stay.
อยู่
Dad Arm and I stay in the front yard.
พ่ออาร์มกับไอซ์อยู่ที่สนามหน้าบ้าน
No.
รู้จัก
Ice, do you know David Beckham?
ไอซ์รู้จักเดวิด เบ็คแฮมไหมเอ่ย
I know him. He is an English football player.
รู้จักครับ เขาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษ
Good job, child. He is also an accurately kicking footballer.
เก่งมาก นอกจากนั้นเขายังเป็นคนที่เตะบอลแม่นด้วยนะ
Likeness, Daddy.
แบบนี้ใช่ไหมครับ
Cramp.
ตะคริว
Suddenly Ice has muscle cramp.
แต่ทันใดนั้น ไอซ์ก็เกิดเป็นตะคริวขึ้น
Ouch, help me, I got cramp.
โอ๊ย ช่วยด้วยครับ ผมเป็นตะคริว
Warm up.
อบอุ่นร่างกาย
That's because you don't warm up before you play.
นี่แหละคือผลของการไม่อบอุ่นร่างกายก่อนเล่นกีฬา